เคยคิดไหมว่าส่วนไหนของบ้านที่ทำงานหนักตลอดทั้งปี คำตอบก็คือหลังคาของเรานี่แหละค่ะ ในสภาพอากาศเขตร้อนแบบประเทศไทยนะคะ หลังคาไม่ได้มีไว้บังแดดบังฝน แต่รับภารกิจสุดหิน สามร้อยหกสิบห้า วัน เริ่มที่ภารกิจแรก ภารกิจทนทานความร้อนและการขยายตัว ในช่วงฤดูร้อนตั้งแต่เดือนมีนาถึงเดือนพฤษภาที่อุณหภูมิพุ่งสูงกว่า สี่สิบ องศา ทำให้หลังคาขยายตัวจนเกิดรอยรั่ว รอยต่อคลายตัวยิ่งทำให้แผ่นบางหรือคุณภาพต่ำ ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิด ทดลองใช้กล้องอินฟราเรดวัดอุณหภูมิแผ่นหลังคาสองแบบ แบบทั่วไปและหลังคา Polar Cool แสดงค่าความร้อนที่ต่างกันชัดเจน Polar Cool ช่วยลดอุณหภูมิได้มากกว่า สิบ องศา ด้วยเทคโนโลยี Nano Heat Insulation ที่เคลือบฉนวนฟิล์มสะท้อนความร้อน ภารกิจที่สองก็คือฤดูฝน เจอภารกิจการกันน้ำและป้องกันเชื้อรา ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคมพอหลังคามีรอยร้าวจากฤดูร้อน น้ำฝนก็จะไหลรั่วเข้ามาทันที นี่คือช่วงที่หลังคาต้องเจอทั้งการป้องกันน้ำรั่ว น้ำไหลย้อน และเชื้อรา ความชื้นที่สูงขึ้น และน้ำที่ขังตามซอก ทำให้ตะไคร่น้ำและเชื้อราเติบโตอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่แค่ดูไม่สวย แต่ยังกัดกร่อนวัสดุ และทำให้น้ำรั่วซึมได้ง่ายขึ้นอีกด้วย จำลองฝนบนแผ่นหลังคาสองแบบ แบบทั่วไปกับแบบโพล่าคูลน้ำไหลลื่น ไม่ซึม ไม่เกิดสนิม และภารกิจสุดท้ายนะคะ ก็คือภารกิจฤดูหนาว แม้อากาศจะเย็นแต่ความชื้นก็จะสูงขึ้น ภารกิจคือรับมือกับความเย็นชื้นและการสะสมของสิ่งสกปรก เช่นเศษใบไม้ที่ร่วงแห้ง ฝุ่นที่หนา และการสะสมเป็นเวลานาน ล้วนทำให้หลังคาเกิดความหม่นหมองและเสี่ยงต่อการเกิดคราบตะไคร่ตลอดเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันหลังคาต้องทำงานหนักเพื่อปกป้องคุณจากแดด ฝน และความชื้น อย่าปล่อยให้ฤดูกาลทำร้ายบ้านของคุณ เลือกตัวช่วยที่ทำให้คุณลดภาระการบำรุงรักษา และยืดอายุการใช้งานหลังคาให้ยาวนานยิ่งขึ้น ด้วยหลังคาโพล่าคูลที่เคลือบฉนวนฟิล์ม สาม ชั้นทั้งสองด้าน มีคุณสมบัติช่วยให้หลังคาบ้านแข็งแรง ทนต่อทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูฝน หรือฤดูหนาว ถ้าอยากรู้เรื่องหลังคาหรือสนใจสั่งซื้อ สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ